พาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดพี่ปาดเขาบอกว่าเปิดมานานกว่า
ค่ะ
สามสิบ ปี แล้วความอร่อยเนี่ยบอกกันปากต่อปากจนลูกค้าเนี่ยแน่นร้านเลยค่ะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดนายป๋องนะคะที่ตลาดท่าประชุมตรงข้ามโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีร้านนี้เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปี สืบทอดกิจการมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ และปัจจุบันเนี่ยเจ้าของร้านก็คือคุณพิทักษ์หิรันวงศ์หรือว่าคุณป๋องเนี่ยแหละแล้วก็ยังรักษาความอร่อยแบบดั้งเดิมเอาไว้ คือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็จะคัดเอาแต่ของดีมีคุณภาพ เป็ดที่ใช้เนี่ยนำไปต้มชั่วโมงหนึ่งนะ ก่อนจะนำไปตุ๋นกับน้ำพะโล้แล้วก็เครื่องยาจีนอีกหนึ่งชั่วโมง
อืม
ส่วนเครื่องก๋วยเตี๋ยวอื่นๆ คุณป๋องบอกทำเองเกือบทั้งหมดเลย จะได้คงคุณภาพมาตรฐาน ไม่ว่าลูกค้าจะมาทานวันไหนเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยโดยคุณป๋องเล่าว่าเดิมทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ขายข้าวแกงเลี้ยงชีพ และคุณป๋องก็ช่วยที่บ้านขายข้าวแกงมาตั้งแต่เด็กค่ะ และหลังจากนั้นก็เลยปรับเปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสชาติเข้มข้น จนลูกค้าได้ลองทานติดใจ ก็เลยกลายเป็นลูกค้าประจำเลย ทีนี้ก็เลยเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดยาวๆเลย แต่ละวันขายได้ไม่ต่ำกว่าร้อยชามค่ะ ชามละ สี่สิบ บาทเท่านั้นพิเศษ ห้าสิบ บาท เปิดขายทุกวัน เก้าโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม ส่วนช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีข้าวหน้าเป็ดแล้วก็ข้าวหมูแดงเสริมด้วยโอ้ย
อา ชวนหิวเหลือเกินในช่วงเวลานี้
เห็นแบบนี้ โอ้
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ